สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับ ก็เริ่มมีคนเข้ามากันบ้างแล้วนะ ฮะ ก็เป็นไลฟ์แรกของปี 2568 นะครับ หรือว่าปีงูใหญ่เนาะ ปีงูใหญ่นะครับ เราก็มาพูดคุยกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ไลฟ์ทุกๆ 1 เดือนนะ เดือนละครั้งนะครับ ก็เป็นไลฟ์แรกของต้นปี 2568 นะครับ หรือปี 2025 นั่นเองนะครับ มาพูดคุยกันนะฮะ หัวข้อวันนี้ค่อนข้างน่าสนใจเนาะ แล้วก็ถ้าท่านไหนมีคำถามข้อสงสัยก็สามารถถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวจะพยายามตอบให้นะครับ ถ้ามีคำถามก็ทิ้งไว้ได้เลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาพูดคุยกันนะครับ ตอบคำถามข้อสงสัยเกี่ยวกับปัญหาทางด้านภาวะมีบุตรยากนะครับ ก็จะพยายามเคลียร์คำถามให้ ในแต่ละข้อความแต่ละคอมเมนต์นะครับ เผื่อมี ข้อสงสัยตรงไหนสอบถามเพิ่มเติมนะฮะ อยากถาม เกี่ยวกับทางด้านกระบวนการนะครับ เกี่ยวกับการรักษานะ หรือยังอยู่ในช่วงกระบวนการใดกระบวนการหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะถามเข้ามาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ จริงๆเราถ้าสมมติว่ามีท่านไหนเข้ามาใหม่นะครับ สามารถชมย้อนหลังได้นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดหัวข้อกันก่อนเกี่ยวกับเรื่องของถุงน้ำรังไข่หรือว่าช็อกโกแลตหรือว่าซีสนะครับซีสทั่วไปหรือช็อกโกแลตซีสหรือซีสอื่นๆนะครับ ซึ่งมันส่งผลทำให้เรามีบุตรยากไหมนะฮะแล้วก็เราจำเป็นต้องมีการผ่าตัดก่อนเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์หรือเปล่า สมมติว่าเราอยากจะทำเด็กหลอดแก้วหรือว่า ICSI อย่างเงี้ยครับ เราควรที่ต้องไปกำจัดนะครับ หรือไปจัดการมันก่อนไหมก่อนที่เราจะเข้ากระบวนการเนี่ยเดี๋ยวหมอก็จะพยายามเล่าให้ฟังนะครับ จริงๆแล้วเนาะตัวถุงน้ำรังไข่หรือว่าซีสเนี่ยครับ มันก็มีหลากหลายชนิด มีหลากหลายประเภทนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าด้านในเป็นแบบไหนเนาะซึ่งจริงๆแล้วว่าถุงน้ำรังไข่ทางภาษาอังกฤษหรือทางการแพทย์เนี่ยเราจะเรียกว่าซีสนะครับซึ่งซีสเนี่ยข้างในอาจจะเป็นน้ำลักษณะน้ำใสๆนะครับ หรือว่าเป็นช็อกโกแลตก็ได้นะครับ หรือว่ามันเป็นเนื้องอกก็ได้เหมือนกันถ้าสมมติว่าเป็นเนื้องอกเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งได้เช่นเดียวกันนะครับ เราต้องดูลักษณะ ที่เรียกว่า content ด้านในก่อนว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนเนาะซึ่งสามารถดูได้จากเอาการอัลตราซาวด์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโดยทั่วไปนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยซิสถ้าเรามีซิสอยู่มันก็แล้วแต่คนเลยบางคนก็ไม่มีอาการอะไรเลย มีซิสแต่ว่าก็ไม่ได้มีการอะไรอยู่ดีก็ตรวจเจออย่างนี้ก็มีนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของปวดท้องน้อยนะครับ ปวดท้องน้อยเป็นหายหาย หรือบางคนปวดประจำเดือนเรื้อรัง ปวดประจำเดือนไม่หายสักทีนะครับ อันนี้ก็อาจจะเกิดซิสขึ้นมาได้นะครับ หรือในบางท่านก็คืออาจจะมีเรื่องของตัวเลือดออกทางช่องคลอดผิดปกติ เป็นหายหายเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดซิสเกิดขึ้นได้นะครับ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของตัว ตกขาวผิดปกติตกขาวผิดปกติเรื้อรังเนี่ยบางทีก็สัมพันธ์กับซิสบางประเภทเช่นเดียวกันหรือว่าตัวถุงน้ำรังไข่บางประเภทเช่นเดียวกันนะครับประมาณนี้เนาะส่วนข้างในถุงน้ำเนี่ยเราจะแยกกันด้วยอัลตราซาวด์เราจะอัลตราซาวด์ดูว่าด้านในเนี่ยมันมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับถ้าสมมติว่าเราอัลตราซาวด์ดูนะครับแล้วมันเป็นเห็นเป็นแบบลักษณะการอัลตราซาวด์เป็นเห็นเป็นดำๆทึบๆอันเนี้ยข้างในก็น่าจะเป็นน้ำใสๆไม่ได้มีอะไรนะครับแต่ว่าถ้าข้างในอ่ะมันดูเป็นขุ่นๆออกแนวแบบออกแนวเป็นฝ้าๆนะครับจากอัลตราซาวด์มันก็อาจจะเป็นเลือดหรือว่าเป็นช็อกโกแลตซิสต์อยู่ด้านในนะครับอันนี้หมอก็จะดูจากลักษณะ ของเหลวด้านในจากอัลตราซาวด์ก็พอที่จะบอกได้ประมาณนึงนะครับแต่ถ้าด้านในเนี่ยมันมีส่วนของก้อนเนื้อด้วยนะครับหรือส่วนของที่เราเรียกว่าเอ๊ะหรือมันอาจจะเป็นเนื้องอกมันก็จะมีลักษณะเป็นขาวๆขุ่นๆขึ้นมาเหมือนเป็นเหมือนกระดูกอะไรเงี้ยเวลาที่เราอัลตราซาวด์ ทางหน้าท้องเห็นกระดูกมันก็จะเป็นลักษณะขาวๆประมาณนี้ครับบางทีมันก็ถ้าเราเป็นเนื้อมีอะไรด้านในซิสมันก็อาจจะเป็นลักษณะสีขาวๆก็ได้เช่นเดียวกันเนาะนะฮะซึ่งเราก็ต้องดูกันก่อนว่าไอ้ตัวที่เรามีซิสอยู่เนี่ยมันมีผลทำให้เรามีลูกยากหรือเปล่าซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยโดยทั่วไปซิสก็จะทำให้มีบุตรยากได้ค่อนข้างเยอะนะครับเนาะขึ้นอยู่กับประเภทของซิสนะครับซึ่งอาจจะมีซิสบางประเภทที่ไม่ได้ทำให้มีบุตรยากนะครับอาจจะเป็นเรื่องของซิสที่เกิดจากไข่ตกทั่วไปเนี่ยอันนี้ก็อาจจะไม่ได้ทำให้เรามีบุตรยากแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วซิสอื่นๆนอกเหนือจากซิสที่เกิดจากไข่ตกมันก็จะทำให้เรามีบุตรยากโดยเฉพาะกลุ่มช็อกโกแลตซิสนะครับอันนี้มันก็จะทำให้เรามีบุตรยากได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นะฮะ ประมาณนี้นะครับซึ่งถามว่าทำไมตัวช็อกโกแลตซิสหรือว่า ซิสที่มันแบบมีปัญหาขึ้นมามันทำอะไรกับรังไข่ของเราเลยทำให้เราตั้งครรภ์ค่อนข้างยากซึ่งมันก็จะไปรบกวนการทำงานของรังไข่ครับมันก็จะไปทำให้ในรังไข่ข้างนั้นเนี่ยมีตัวฟองไข่น้อยลงนะครับบางทีมันจะไปทำให้คุณภาพของตัวฟองไข่ที่จะตกออกมาเนี่ยแย่ลงนะครับทำให้เราเนี่ยตั้งครรภ์ได้ยากขึ้นเพราะว่า ตัวซิสไม่ใช่ตัวซิสตัวไข่ที่ตกมาคุณภาพมันก็ไม่ค่อยดีถูกต้องไหมครับแล้วก็บางทีนะครับการที่เรามีซิสในร่างกายโดยเฉพาะในรังไข่อย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะทำให้ตัวเรามีผังผืดในช่องท้องได้เยอะขึ้นนะครับบางทีผังผืดในช่องท้องเราไม่เห็นหรอกจากอัลตราซาวด์มันเจอโดยมากแล้วเจอในกรณีที่เราไปผ่าตัดอย่างที่หมอผ่าตัดคนไข้ค่อนข้างบ่อยหมอก็จะรู้ว่าโอเคพวกช็อกโกแลตซิสเนี่ยมันทำให้ในท้องในอุ้งเชิงกรานเนี่ยมีผังผืดค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไอตัวเจ้าช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยมันอาจจะไปทำให้ตัวมีผังผืดไปอุดรัดนะครับ ตัวท่อนำไข่ทำให้ท่อนำไข่เนี่ยเกิดการอุดตันเกิดขึ้น หรือว่าทำให้ท่อนำไข่เนี่ยมีการบวมน้ำเกิดขึ้น หรือว่าท่อนำไข่เนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซีสต์ของ ที่เกี่ยวกับทำให้เราตั้งครรภ์ยากประมาณนี้เนาะคือถ้าถามว่าตัวช็อกโกแลตซีสต์หมอขออนุญาตตัวโฟกัสตัวช็อกโกแลตซีสต์นิดนึงละกันว่าช็อกโกแลตซีสต์มันคืออะไรเอาง่ายคือช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยมันคือตัวเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะครับซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยตัวเยื่อบุโพรงมดลูกของเราเนี่ยมันจะหลุดลอกออกมานะครับแล้วก็ไหลออกมาสู่ภายนอกผ่านทางช่องคลอดออกมากลายเป็นประจำเดือนนะครับแต่เราก็จะมีในคนไข้บางคนนะครับซึ่งมันจะไปหลุดลอกเข้าไปนะครับมันเข้าไปในช่องท้องมันเข้าไปฝังในรังไข่นะครับมันก็เลยทำให้ในผนังในช่องท้องเนี่ยมีการอักเสบนะครับเกิดขึ้นเนาะ เลยทำให้มันไปขังอยู่ในตัวรังไข่เลยทำให้รังไข่เนี่ยเกิดซิสขึ้นมาที่เรียกว่าช็อกโกแลตซิสเวลาเราผ่าตัดขึ้นมาเนี่ยมันก็ตัวในซิสด้านในมันจะมีลักษณะเหมือนกับเป็นตัวช็อกโกแลตเราก็เลยเรียกว่าช็อกโกแลตซิสนั่นเองนะครับซึ่งอาการโดยทั่วไปแล้วเนี่ยตัวช็อกโกแลตซิสเราก็จะมีอาการของตัวปวดประจำเดือนเรื้อรังนะครับโดยมากแล้วก็จะมีอาการปวดประจำเดือนเนาะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเรื่องของปวดประจำเดือนเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะสัมพันธ์กับตัวช็อกโกแลตซิสนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าเรามีช็อกโกแลตซิสเนี่ยมันก็ทำให้เรามีลูกยากเพราะว่ามันก็อาจจะเกิดให้ในช่องท้องมีการอักเสบนะครับอุ้งเชิงกรานมีการอักเสบมีเกิดผังผืดในช่องท้องนะครับประมาณนี้เนาะแล้วเลยบางทีเนี่ยอาจจะทำให้ท่อนำไข่มีการอุดกั้นนะครับมีการทำให้ท่อนำไข่เนี่ยตันหรือว่าบวมน้ำเกิดขึ้นนั่นเองนะครับแล้วในคนกรณีที่เรามีเป็นช็อกโกแลตซิสแล้วเราที่อยากจะตั้งครรภ์นะครับเราอยากจะที่จะมีบุตรนะครับ ควรจะทำอะไรอย่างแรกเลยครับหมอแนะนำว่าถ้าขนาดของช็อกโกแลตซิสยังไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับยังไม่ได้ใหญ่จนเกินไปหมอก็ไม่แนะนำให้ไปผ่าตัดก่อนนะครับเพราะว่าเวลาที่เราไปผ่าตัดก่อนเนี่ยก็อาจจะทำให้มีการลอกซิสออกมามีการที่เราไปจี้ห้ามเลือดก็อาจจะทำให้เนื้อไข่นะครับถูกทำลายไปนะครับจำนวนฟองไข่ที่เราได้มันก็จะน้อยลงนะครับมันก็อาจจะไม่คุ้มที่เราไปผ่าตัดก่อนเพราะบางทีการไปผ่าตัดเนี่ยอาจจะทำให้เรามีรังไข่มีเกิดภาวะรังไข่เสื่อมก่อนวัยก็ได้สมมติว่าเราจะมาเข้ากระบวนการไม่ว่าจะเป็นทำฉีดเชื้อ IUI หรือทำเด็กหลอดแก้ว ICSI ในอนาคตอาจจะทำให้เราสำเร็จได้น้อยลงถ้าเราไปผ่าตัดตัวช็อกโกแลตซิสก่อนนั่นเองนะครับดังนั้นหมอแนะนำว่าถ้าขนาดยังไม่ใหญ่มากขนาดไม่เกิน 5-6 เซนขึ้นไปอันนี้หมอไม่แนะนำให้ไปทำอะไร แนะนำให้มาเข้ากระบวนการนะครับที่จะทำเด็กหลอดแก้วก่อนนะซิสมันไม่ได้ใหญ่จนเกินไปซิสมันไม่ได้ไปขัดขวางการเก็บไข่อย่างเงี้ยครับ เราเอาหน้าซาวเราเห็นฟองไข่ได้อยู่เนี่ยหมอแนะนำให้เข้ามา เริ่มกระบวนการทางการแพทย์ก่อนไม่ว่าจะเป็น IUI หรือว่าเด็กหลอดแก้วแต่ว่าเด็กหลอดแก้วเนี่ยจะเหมาะสมกับคนไข้ที่เป็นช็อกโกแลตซีสต์มากกว่าเพราะว่าบางทีท่อนำไข่ในเคสบางเคสที่มีช็อกโกแลตซีสต์นะครับอาจจะไม่ดีหรือว่าอาจจะทำงานไม่ได้นะครับเลยทำให้เวลาถ้าเราทำ IUI ในเคสช็อกโกแลตซีสต์มักจะไม่ค่อยตั้งครรภ์นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ย IUI จะตั้งครรภ์ประมาณสัก 10% นะครับแต่ว่าถ้าเรามีช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยก็อาจจะตั้งครรภ์น้อยกว่านั้นดังนั้นถ้ามีช็อกโกแลตซีสต์หมอก็แนะนำนะครับเอนเอียงไปทางทำเด็กหลอดแก้วหรือ ICSI เนี่ยก็จะดีกว่าหรือในคนไข้ที่มีอายุเยอะนะครับผู้หญิงอายุเยอะเกิน35ปีขึ้นไปหรือว่าในผู้ชายที่น้ำเชื้อไม่ค่อยดีอันนี้หมอก็แนะนำให้ทำเป็นเด็กหลอดแก้วก็จะเหมาะสมกว่านั่นเองนะครับโดยการกระตุ้นไข่นะโดยการกระตุ้นไข่ไปพร้อมๆกับช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยแหละนะครับตัวช็อกโกแลตซีสต์มันก็จะไม่ได้ใหญ่โตขึ้นหรอกนะครับตัว ฟองไข่ก่อนที่อยู่รอบๆตัวซีสต์นะครับมันก็จะโตขึ้นในเวลาที่วันที่หมอทำการเจาะดูดเก็บไข่นะครับหมอก็จะเก็บไข่ออกมาก่อนนะครับแล้วก็ตัวช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยถ้าไม่ได้ใหญ่มากหมอก็จะมีการดูดล้างให้นะครับบางทีดีไม่ดีซีสต์มันก็ยุบลงได้นั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ประเมินซีสต์อีกทีหนึ่งนะว่าก่อนที่เราใส่ตัวอ่อนว่ามันยังมีขนาดใหญ่อยู่ไหมนะครับถ้าขนาดไม่ได้ใหญ่มากก็สามารถให้ยาระงับซิสให้ยากดซิสกลุ่มเรียกว่า GnRH analog นะครับมีหลายยี่ห้อเลยเพื่อกดซิสอย่างน้อย2เดือนถึง2เดือนที่ทำให้ซิสเนี่ยค่อนข้างยุบแล้วเราก็ใส่ตัวอ่อนมันก็จะทำให้ตัวอ่อนเนี่ยฝังตัวได้ดีนะครับแล้วเราก็ตั้งครรภ์ได้ในส่วนของตอนที่เราตั้งครรภ์ไปนะครับซิสมันก็ยุบลงไปได้นั่นเองนะครับประมาณนี้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเก็บไข่ไปแล้วแล้วซิสมันค่อนข้างโตนะครับอาจจะโตเกิน4เซน5เซนขึ้นไปเนี่ยหมอก็แนะนำให้คนไข้อาจจะต้องไปทำการผ่าตัดลอกซิสออกไปก่อนเลาะซิสออกไปก่อนแล้วเราค่อยมาใส่ตัวอ่อนกันอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาวะณตอนนั้นว่าคนไข้หลังจากเก็บไข่ไปแล้วเนี่ยซิสโตแค่ไหนซิสมาอันตรายต่อการตั้งครรภ์หรือเปล่าเดี๋ยวยังไงเราก็จะต้องมีการประเมินกันอีกทีหนึ่งว่าซิสของคนไข้เป็นยังไงก่อนที่จะใส่ตัวอ่อนนะครับอันนี้ในกระบวนการที่ทำเด็กหลอดแก้วเนาะนะครับก็ประมาณนี้ท่านไหนเข้ามาแล้วนะครับมีข้อสงสัยหรือมีคำถามก็สามารถถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าถ้ามาไม่ทันนะครับหมอก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของตัวซีสนะครับว่าหมอก็เจาะลึกไปที่ตัวช็อกโกแลตซีสว่าเราจำเป็นจะต้องทำการผ่าตัดก่อนที่จะ เข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็น IUI หรือว่าเด็กหลอดแก้ว ICSI หรือเปล่า ซึ่งข้อสรุปว่าถ้าซิสไม่ได้โตมากหมอก็ไม่แนะนำให้ไปผ่าตัดก่อนนั่นเองครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเสียเนื้อรังไข่แล้วก็ทำให้รังไข่เราเสื่อมก่อนวัยได้นั่นเองนะครับ เนาะส่วนซิสอื่นๆที่พบรองลงมานะครับ พบไม่บ่อยก็จะเจอเป็นกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่ม dermoid cyst นะครับ ซึ่งในอาจจะเคยได้ยินมาบ้างตัว dermoid เนี่ยมันจะมีลักษณะที่ไม่ค่อยสวยงามนะครับ มันจะมีพวกมีไขมันนะครับ มีก้อนผม มีบางทีมีฟันอยู่ด้านใน มันจะเป็นชิ้นส่วนที่ดูประหลาดนิดนึงนะครับ ในกรณีที่มี dermoid cyst เนี่ย ถ้าสมมติว่าเรา เกิดอยากจะมีลูกนะครับ ก็อาจจะต้องประเมินก่อนว่าก้อนมันโตไหม ถ้าก้อนมันโตเยอะนะครับ เราอาจจะไม่แนะนำให้มาทำกระบวนการก่อน อาจจะแนะนำให้ไปผ่าตัดก่อน เพราะว่าถ้าซิสมันโตเราก็ไม่รู้ว่าซิสก้อนนั้นเป็นมะเร็งหรือเปล่า ถ้าเป็นมะเร็งเราไปตั้งครรภ์มันก็จะไม่ดีถูกต้องไหมครับ เราอาจจะต้องผ่าตัดก่อน แต่ว่าถ้าซิสไม่ได้โตมาก เช่นอาจจะ2เซน3เซนก็แนะนำให้ลองกระตุ้นไข่เก็บไข่ก่อน แล้วเราค่อยมาประเมินซิสอีกทีนึง แล้วเราค่อยผ่าตัด แล้วเราค่อยใส่ตัวอ่อน ก็น่าจะดีกว่านั่นเองนะครับเนาะ อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าเป็น dermoid cyst เราก็ควรที่ต้องผ่าตัด แต่ว่าจะผ่าก่อนหรือว่าผ่าหลังจากที่เรากระตุ้นไข่ก็เดี๋ยวประเมินกันอีกทีนึง แต่ว่าโอกาสเกิดมะเร็งใน dermoid ก็มีแต่ว่าน้อยมากๆนะครับ ประมาณ 1-2% นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ส่วนซิสอื่นๆที่เจอไม่บ่อยนะครับ เจอได้เรื่อยๆ แต่ว่ามันเป็นซิสที่ไม่ได้มีผลที่ทำให้เรามีบุตรยากก็จะเป็นเรื่องของที่เรียกว่า corpus luteal cyst อันนี้จะเป็นซิสที่เราตกไข่ไปแล้ว ซึ่งผู้หญิงเนี่ยจะมีซิสตัวนี้ได้ทุกๆเดือนอยู่แล้วครับบางทีบางเดือนก็มีบางเดือนก็ไม่มีเดี๋ยวมันก็ยุบไปได้เอง อันนี้ไม่ต้องทำอะไร นะครับ ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นข้อสรุปรวมทั้งหมดว่าถ้าเรามีซิสนะครับ เราควรจะต้องทำอะไรก่อนหลังนะครับ ในกรณีที่เรามีซิสไหนที่ทำให้เรามีบุตรยากเราก็สรุปรวมไปให้แล้วนะครับ ในกรณีที่คนไข้มีคำถามข้อสงสัยก็สามารถถามมาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับเราจะมีคำถามมาเพิ่มเติมนิดนึงว่าถ้าสมมติว่าท้องไปแล้ว แล้วเราเกิดมีซิสขึ้นมาบางทีอาจจะทำไม่ว่าจะเป็นทำ IUI ท้องธรรมชาติ หรือว่าทำเด็กหลอดแก้ว แล้วท้องไปแล้วเกิดอยู่ดีมีซิสขึ้นมาต้องทำยังไง อันเนี้ยก็ต้องเฝ้าติดตามครับ ถ้าซิสไม่ได้ใหญ่มาก ก็อาจจะตั้งครรภ์ไปพร้อมกับซิสนั้นได้ครับ แล้วก็ตอนที่เรา อาจจะต้องผ่าตัดคลอดก็อาจจะสามารถผ่าซิสไปพร้อมกับตอนที่ผ่าตัดคลอดได้นะครับ หรือบางทีซิสมันอาจจะยุบไปได้เองก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ดีเราตอนตั้งครรภ์ไปอยู่ดีซิสมันใหญ่ขึ้นมามากเลยนะครับ ใหญ่ขึ้นมาหรือสงสัยที่จะเป็นซิสที่มันเป็นเนื้อร้ายเนื้อไม่ค่อยดีอย่างเงี้ย คุณหมอก็จะมีการพิจารณาผ่าตัดหลังจากไตรมาสที่1ก็คือประมาณ 12 สัปดาห์ขึ้นไป แล้วก็ตัวทารกโตดีแล้วอะไรแล้ว เห็นหัวใจแล้วคุณหมอก็จะมีการ รีบผ่าตัดนะครับ ก่อนที่อายุครรภ์จะเยอะไปมากกว่านั้น อันนี้ก็จะเป็นถ้าท้องไปแล้วมีซิสจะต้องทำยังไงบ้างนั่นเองนะครับ ก็ต้องดูก่อนว่าเป็นก้อนเนื้ออะไรอาจจะเป็นเนื้องอกมดลูกหรือเปล่าหรือว่าตัวซิสที่รังไข่ไหมอันนี้หมอก็อาจจะต้องถามย้อนไปนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นเนื้องอกมดลูก4เซนนะครับก็อาจจะต้องประเมินให้คุณหมอที่ทำ IUI เนี่ยประเมินดูว่าโอเคเนื้องอก4เซนเนี่ยมันอยู่1คืออยู่ตำแหน่งไหนนะครับของมดลูกนะ2คือมันไปเบียดโพรงมดลูกหรือเปล่าถ้ามันไม่ได้เบียดโพรงมดลูกนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรก็สามารถทำ IUI ได้ครับแต่ว่าเราก็จะต้องดูว่าหลังสมมติว่าเราตั้งครรภ์ไปแล้วเนี่ยเนื้องอกมันจะโตขึ้นได้หรือเปล่าซึ่งปกติเนื้องอก ตัวมดลูกมันก็อาจจะโตขึ้นได้บ้างนะครับหรือบางทีเท่าเดิมหรือบางทีเล็กลงได้ตอนที่ตั้งครรภ์ไปถามว่าถ้าทำ IUI ได้ไหมก็ทำได้ครับแสดงว่าคุณหมอได้ประเมินดูแล้วแหละว่าเนื้องอกเนี่ยมันไม่ได้มีความเสี่ยงที่ทำให้เราตั้งครรภ์ไม่ได้นั่นเองนะครับ จริงๆแล้ว13 ปีก็สามารถที่จะผิดปกติโครโมโซมได้ครับแต่ว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นตัวอ่อนที่เรียกว่าโมเสอิกซึ่งโมเสอิกเนี่ยครับมันก็จะมี ส่วนประกอบของปกติและผิดปกติรวมกันซึ่งคำว่า 55% อันนี้ก็หมายความว่าผิดปกติไปตั้ง 55% นะครับจาก 100% เราผิดปกติไป 55% ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นคู่ที่ไม่อันตรายก็คือคู่ที่7ก็ตามแต่ว่าความแนะนำของหมอไม่แนะนำให้ใส่นะครับเพราะว่าคู่ที่7ถึงแม้ว่ามันไม่เยอะ 55% เราก็อาจจะ1คือใส่ไปก็อาจจะไม่ติดนะครับเพราะว่ามันผิดปกตินะครับหรือบางทีใส่ไปแล้วติดนะก็มีโอกาสที่จะแท้งได้ค่อนข้างสูงดังนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าโมเสกอันไหนที่สามารถใส่ได้ดีกว่าถ้าคำแนะนำของหมอคืออยากให้เป็นตัวเลขต่ำๆอาจจะสักไม่เกิน 30-35% อันเนี้ยก็ลองใส่ได้ครับแต่ว่าถ้า เปอร์เซ็นต์โมเสกเปอร์เซ็นต์ผิดปกติมันสูงหมอก็ไม่แนะนำให้ใส่เพราะมันค่อนข้างอันตรายแล้วก็ใส่ไปก็มีโอกาสที่จะไม่ติดหรือว่าติดแล้วก็อาจจะแท้งก็ได้นั่นเองนะครับ ปัจจุบันเนาะประมาณหมอเชื่อว่าประมาณ 90% นะครับของทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลกนะครับก็จะเป็นการตรวจโครโมโซมแบบที่เรียกว่า NGS หรือว่า 23 คู่เลยก็คือเป็นการตรวจโครโมโซมทุกคู่ของร่างกายมนุษย์เลยสำหรับตัวอ่อนตัวนั้นๆเนาะซึ่ง ความน่าเชื่อถือความแม่นยำมันก็จะเยอะกว่า ที่เราจะไปตรวจ5คู่ 5 คู่เนี่ยใช้ในสมัยประมาณสัก10 ปี 15 ปีที่แล้วในกรณีที่สมัยก่อนยังไม่สามารถผลิตเครื่องผลิตตัวที่เรียกว่าตรวจโครโมโซมมาได้ที่เรียกว่าอาจจะเป็นเรียกตัวโพรบตัวอะไรมันก็อาจจะยัง ไม่ดีเท่ากับสมัยนี้นะครับมันก็อาจจะทำให้ เรารู้แค่5คู่นะครับอีก เท่าไหร่ครับ23 ลบ 5ไปครับอีก17 18คู่เราก็อาจจะไม่ทราบว่ามันผิดปกติหรือเปล่าซึ่งมันอาจจะผิดปกติเราใส่ตัวอ่อนไปก็อาจจะไม่เกิดการตั้งครรภ์เกิดขึ้นแต่ว่าถ้าเราตรวจทั้ง23คู่นะครับเราก็จะสามารถตั้งครรภ์ได้สูงนะครับสูงถึง 60-70% ขึ้นไปเลย เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าตัวอ่อนตัวเนี้ยตรวจโครโมโซมมาผ่านแล้วเกรดไม่ได้แย่ มันก็พอที่จะหวังผลและคาดหวังได้ประมาณหนึ่งว่าโอเคใส่ไปก็มีโอกาสที่จะติดแล้วก็ตั้งครรภ์ไปถึงคลอดได้ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าถามว่า 23 คู่ 5 คู่ อันไหนดีกว่า 23 คู่ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบัน เกือบทุกที่ครับไม่มีที่ไหนตรวจ 5 คู่ละ น่าจะเป็นตรวจ 23 คู่มากกว่า นะครับ อันนี้เป็นคำถามที่ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งจริงๆน้ำมันตับปลาก็คือทานได้เรื่อยๆนะครับ ไม่มีว่าต้องหยุดเนาะ ตัวแอสตาแซนทินก็ช่วยบำรุงไข่ได้ประมาณหนึ่งครับ แต่ว่างานวิจัยยังไม่ชัดเจน แต่ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้เพื่อบำรุงไข่ แต่ว่าถ้าตัวอื่นๆที่หมอแนะนำหรอ ก็ควรจะเป็นตัวโฟลิกครับ folic acid อันเนี้ยก็ควรที่จะทานเพราะว่าเป็นตัวที่เป็น basic พื้นฐานอยู่แล้วแหละนะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆก็อาจจะมีเรื่องของ ตัววิตามินซี วิตามินซีอาจจะประมาณ 1,000 มิลลิกรัมก็สามารถทานเสริมได้นะครับ วิตามิน E นะครับ หรือตัวโคเอนไซม์ Q10 โคเอนไซม์ Q10 นี่ก็ค่อนข้างจำเป็นเนาะ อาจจะประมาณ 50-75 มิลลิกรัมก็ได้นะครับ โคเอนไซม์ Q10 แล้วที่สำคัญก็อาจจะรับประทานกลุ่มฮอร์โมนเสริมพวก DHEA นี่เป็นฮอร์โมนเพศชายอ่อนๆ มันจะทำให้คุณภาพไข่เนี่ยค่อนข้างดีตอนที่เราเก็บออกมานะครับ DHEA ประมาณ 50 มิลลิกรัมต่อวันก็ใช้ได้นะครับ ถ้าถามว่ากินหรืองดก็จริงๆกินไปจนถึงกระบวนการกระตุ้นไข่ได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องงด สามารถทานได้ ควรจะรับประทานล่วงหน้านะครับ อย่างน้อยสักเดือน 2 เดือนก่อนเข้ากระบวนการก็จะดีที่สุดนะครับ แต่ว่าตัว DHEA ไม่ควรทานนานเกิน 1 เดือนเนาะ เพราะเป็นฮอร์โมนเพศชายอ่อนๆนะครับ จริงๆแล้วนะ Day 7 ถ้าจากตารางนะหมอก็จะมีตารางให้คนไข้ดูโดยมากเวลาที่คนไข้ตั้งครรภ์ประมาณช่วง Day 7 ถ้าจะให้ดีๆเลยนะครับ เฉลี่ยประมาณ 50 นี่คือค่ากลางค่ากลางที่ควรที่จะมี แต่ว่าถามว่า 35 แย่ไหมก็ไม่แย่ครับ จริงๆอ่ะเกินสัก 30หมอว่าก็ถือว่ารับได้นะครับ แต่ถ้าดีๆเลยอ่ะค่าโอเคกลางๆประมาณ 50 ถึง 100 นี่ก็กำลังกลางๆกำลังดีนะครับ อย่างไรก็ตามบางทีเราอาจจะตัวอ่อนอาจจะค่อยๆฝังตัวครับเขาอาจจะฝังตัวแล้วก็โตช้าก็ได้ Day 7 ขึ้น 35 หมอว่าไม่ได้แย่ เราก็ต้องติดตามต่อที่ประมาณ Day 10 Day 11 เนาะซึ่ง 35 Day 10 มันก็ควรจะประมาณ 2 เท่าใช่ไหมครับ 2 เท่าก็ประมาณสัก 75 80 100 นะครับ Day 11 ขึ้นเป็น 108 หมอว่าโอเคนะครับขึ้นหลายเท่าอยู่ ก็เฝ้าติดตามเป็นระยะระยะอาจจะดูที่ Day 14 อีกทีนึงว่ามันขึ้นประมาณ 2 เท่า 3 เท่าหรือเปล่า เราก็ติดตามเป็นระยะระยะถ้ามันขึ้นทุกๆปกติค่าฮอร์โมน HCG ตอนที่เราตั้งครรภ์นะครับมันจะขึ้น ทุกๆ 2 เท่านะครับทุกๆ 2 เท่าประมาณ 2-3 วันนะครับมันจะขึ้นทุกๆ 2 เท่า 2 เท่า 2 เท่าไปเรื่อยเราก็คำนวณได้เรื่อยๆเลยนะครับว่ามันขึ้นตามเกณฑ์ค่าขึ้นตามเกณฑ์ที่เหมาะสมหรือเปล่าโดยเราสามารถคำนวณได้นั่นเองนะครับ โอเคถ้าถามว่า day 7 35 day 11 108 นะครับถือว่าโอเคไหมหมอว่าโอเคนะถือว่า ขึ้นค่อนข้างดีใช้ได้เลยนะครับบอกว่าคนดีน่าจะไม่มีปัญหาน่าจะตั้งครรภ์แล้วแหละแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องเฝ้าติดตามไว้จนถึงอัลตราซาวด์เห็นตัวเด็กเห็นทารกเห็นหัวใจนั่นเองนะครับ อาหารบำรุงนะครับถ้าตั้งครรภ์ไปแล้วแนะนำว่าใช้ตัวโฟลิกใช้ยา ตัววิตามินโฟลิกนะครับประมาณสัก400มิลลิกรัมต่อวันก็ได้ครับหรืออาจจะโดสมากกว่านั้นไม่มีปัญหาอาหารการกินก็ทั่วๆไปครับให้ครบ5หมู่นะครับแล้วก็พยายามรับประทานอาหารที่ย่อยง่ายนะครับไม่ท้องผูกท้องเสียเนาะเพราะว่ามดลูกอาจจะบีบตัวได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมใช้ยาของคุณหมอให้ครบนะครับเพราะว่าเราใส่ตัวอ่อนไปเราไม่มีฮอร์โมนจากภายนอกพยุงการตั้งครรภ์นะครับโอเคตอนนี้ก็ ถามคำถามก็ครบแล้วนะครับตอบคำถามก็ค่อนข้างครบนะครับหมอก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังไลฟ์สดในครั้งนี้นะฮะแล้วก็ถ้าท่านไหนมีคำถามจากทางบ้านก็สามารถถามทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวหมอก็จะพยายามตอบคำถามให้นะฮะแล้วก็คราวนี้ ถ้าท่านไหนสนใจมาตรวจเพิ่มเติมนะครับตรวจเบื้องต้นตรวจอสุจิตรวจรังเช็ครังไข่โดยการทำอัลตราซาวด์ก็สามารถ ปรึกษาเข้ามาที่คลินิก Deep & Harmonicare ครับปรึกษาหมอแมนได้นะครับหรือว่าท่านไหนสนใจทำเด็กหลอดแก้ว ICSI หรือว่า IUI ฉีดเชื้อผสมเทียมก็สามารถปรึกษาเข้ามาที่คลินิกได้นะครับโดยทักแอดมินมาถามก่อนได้นะครับหมอก็ออกตรวจเกือบทุกวันสามารถถามตารางการทำงานของหมอที่น้องแอดมินได้ครับไว้เจอกันในโอกาสถัดไปนะครับในเดือนถัดไปนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ